รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ
Creator เป็นได้ง่ายจัง
Creator เป็นได้ง่ายจัง
ผมพี่หลามจิโกไอที
ผมออสไทโรด
นี่นะครับ รายการนี้นะครับจะแนะนำเรื่องของการเป็นวิดีโอ Creator ให้คุณผู้ชมได้รู้จักไล่ตั้งแต่การถ่ายทำการตัดต่อเทคนิคในการทำต่างๆ ไปจนถึงวิธีการสร้างรายได้ โอ้โห
โอ้ครบเลยนะ
นี่เราครบวงจรมากขนาดนี้เลยเหรอครับเนี่ย
<laughs> ใช่
<laughs> เหลือเชื่อมากๆเลยนะฮะเป็นรายการที่ดีจริงๆเลยนะฮะ
นะครับครับผม
น่าจะได้รางวัลอะไรสักอย่าง
โอ้อย่างนั้นเลย
ปีนี้ <laughs> แหมโปรตัวเองสักขนาดนั้น
แต่เราก็ตั้งใจจะทำให้ท่านผู้ชมสามารถที่จะเอาความรู้ที่เราเล่าให้ฟังบอกเนี่ยสามารถเอาบางช่วงบางตอนเอาบางเรื่องของที่เราเล่าเนี่ยเอาไปให้เกิดประโยชน์กับชีวิตของท่านผู้ชมเท่านี้เราก็แฮปปี้มากๆแล้วครับ
ครับ ใช่ เอาไปได้เยอะเท่าไหร่ยิ่งดี
ตอนนี้เรามาถึงเรื่องของการสร้างรายได้ละ
โอ้โห
เป็นที่สุดยอดปรารถนาของการทำคอนเทนต์เลยทีเดียว
<laughs> มันเป็นเป้าหมายแหละ
<laughs> ใช่ไหม เออ
คนส่วนใหญ่ทำแล้วก็ต้องการที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของรายได้นะครับ
ครับ
ทำช่วงแรกๆทำไปแล้วก็ไม่เห็นผล
ใช่
ทุกคนก็จะบอกว่าเอาแล้วจุดของความสำเร็จ เงื่อนไขของการเติบโต มันจะไปถึงจุดนั้นมันต้องผ่านอะไร
อืมใช่อืม
นะฮะผมไม่รู้ว่ามีใครเคยสอนคุณมาบ้าง แต่ผมเชื่อได้ว่าไม่น่าจะมีใครบอกคุณได้ว่าต้องทำแบบนี้ 1 2 3 แล้วได้เงินแน่ๆนะฮะแต่สิ่งที่ผมจะบอกคุณวันนี้นะใกล้เคียง
อืม ครับ ใกล้เคียงแต่ว่า
ไม่ถึงขนาดนั้นนะแต่คือมีเหตุและมีผลอยู่ในตัวเดียวกัน
แต่ แล้วก็ขึ้นอยู่กับตัวท่านผู้ชมเองด้วย
ครับ
ว่าพยายามมากพอตั้งใจมากพอหรือเปล่า
ใช่ ใช่ครับ
มันไม่มีอะไรได้มาง่ายๆครับ
ใช่ครับ
แต่ว่าถ้าเราตั้งใจจริงบางทีสิ่งที่ยากมันก็จะกลายเป็นที่เรื่องง่ายได้
ใช่ครับ
นะครับผม
อันดับแรกเราต้องทำให้ช่อง YouTube หรือช่อง Facebook เราหรือ Facebook Page เรานะครับ
อืม
มีโอกาสในการสร้างรายได้ก่อน
สร้างโอกาสก่อนทำยังไงครับพี่
คือการทำคลิปโยนขึ้นไปอย่างเดียวเลยเนี่ยมันไม่ใช่
อืม
มันจะต้องไปผ่านหลักเกณฑ์ของการสร้างรายได้ทั้ง2แพลตฟอร์มนี้ก่อน
ครับผม
นะฮะมีทั้ง Facebook และ YouTube ซึ่งทั้ง2ที่
อืม
มีหลักเกณฑ์ไม่เหมือนกัน
แตกต่างกันในรายละเอียด
ในรายละเอียดเล็กน้อย
ครับผม
นะครับแต่ส่วนใหญ่จะคล้ายๆกัน
ครับผม
อันดับแรกคือเรื่องของ Subscriber หรือว่ายอดไลค์เพจ
ใช่ครับ
หรือคนติดตามเพจต้องมี Subscriber หรือคนติดตามช่องอย่างต่ำ 1,000 คน
Facebook ก็ต้องมีผู้ติดตาม 1,000 คนเหมือนกัน
1,000 คน
คนกดไลค์
YouTube ก็ต้องมี Subscriber 1,000 คนขั้นต่ำ
อืม
ต่อมาคือคลิปวิดีโอของเรานะครับต้องมียอดวิวในการชมเนี่ยเป็นชั่วโมง
ครับผม
เขานับเป็นชั่วโมง
ครับผม
ถ้าบน Facebook นี่กี่พันชั่วโมงนะประมาณ 3,000 ชั่วโมงได้ไหมเขาคิดเป็นนาที
เฟซ จำนวนนาทีครับเขาบอกว่าในช่วง
คิดเป็นนาที
60 วันที่ผ่านมาวิดีโอของคุณจะต้องมีการรับชมประมาณ 180,000 นาที
180,000 นาทีหาร 60 ก็เท่ากับ 3,000 ชั่วโมง
อืมฮึ
นะฮะคล้ายๆของ YouTube เลย
ครับ
ของ YouTube ก็บอกว่าในเวลา 2 เดือนหรือ 4 เดือนไม่รู้อาจจะไม่เท่ากันนะ
ครับ
2 เดือนหรือ 4 เดือนไม่รู้ต้องมียอดวิวรวมกันแล้วประมาณ 4,000 ชั่วโมง
อืม
มากกว่า 4,000 ถึงจะผ่านหลักเกณฑ์
ถึงจะหารายได้ได้
ใช่คือเขาวาง หลักเกณฑ์พวกนี้เอาไว้เพื่ออะไร
ครับ
เพื่อที่ว่าคนที่ทำไม่จริงจัง
ก็ออกไป
คุณก็ไม่ต้องมาเอาแบบเศษเล็กเศษน้อยอ่ะ
ไม่ต้องมาหารายได้ อืม
มันมาจ่ายกันเหรียญ2เหรียญมันก็
ปวดหัว
เปลืองค่าทำบัญชีกันเปล่าๆใช่ไหมฮะ
มากกว่าเออก็คือต้อง ยกระดับมานิดนึงถึงจะหารายได้ได้
มีขั้นต่ำหน่อย
เออใช่ครับผม
นะครับส่วนใหญ่ก็แค่นี้เลยนะ
อืม
ฮะมีเงื่อนไขอื่นไหมฮะ
มีอย่างการมีส่วนร่วมเนี่ยใน60วันเนี่ย
ครับ
ใน Facebook ของคุณเนี่ยจะต้องมีส่วนร่วมประมาณ
ครับ
15,000 engagement ใน 60วัน
โอ้นี่นับ Engage ด้วย
อืมครับผม
Facebook มี Engage
แล้วก็มีการรับชมวิดีโอ1นาที สำหรับวิดีโอที่มีความยาวประมาณ3นาทีเนี่ยมีคนดูประมาณ1นาทีเนี่ย
ฮะ
ต้องดูเป็นจำนวน 30,000 ครั้งในช่วง60วัน
โอ้โหรายละเอียดเยอะเหมือนกันนะ
ต้องเข้าไปลองหาลอง search ในอินเทอร์เน็ตดูนะครับ
ฮะ
เป็นเงื่อนไขในการสร้างรายได้ใน Facebook ลองไปหาดูเพิ่มเติมดูก็ได้
ครับ ครับผม
ซึ่งการจะทำตรงนี้เราต้องทำไอ้ข้อกำหนดตรงนี้ ให้สำเร็จก่อน
ใช่
อ่า
วิธีการก็คือเราก็ทำคลิปของเราครับอัปโหลดขึ้นไปแล้วก็หาทางโปรโมทคลิปจะด้วยวิธีการไหนก็ตามแต่เพื่อให้ผ่านหลักเกณฑ์เหล่านี้
ครับ อืม ครับ
นะฮะมันก็จะมี
ให้คน
Subscriber มียอดวิว
ครับ ใช่
นับชั่วโมงรวม
ครับ
ผ่านหลักเกณฑ์ 3,000 4,000 ชั่วโมงปุ๊บ
ครับ
พอครบตรงนี้เขาก็จะบอกว่าคุณผ่านหลักเกณฑ์สำหรับการสร้างรายได้แล้ว
ครับผม
ไปลงทะเบียนสำหรับการสร้างบัญชีรายได้ได้เลย
รายได้พี่หลามพอประเมินคร่าวๆได้ไหมสมมติ1 ล้านวิวจะได้ประมาณกี่บาทประมาณ
คนชอบคิดอย่างนี้
เออ
คนชอบคิดอย่างนี้ว่าถ้าเรามีวิวเท่านี้เราจะได้เงินเท่าไหร่
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วไม่ถูกต้อง
เอ้าเหรอ
ไม่ถูกต้อง
เอ้าจริงๆแล้วมันยังไงมันจะได้เงินเท่าไหร่ยังไง
วิธีการได้รายได้เนี่ย
อืม
มันถูกแบ่งออกเป็นนะฮะมันแบ่งออกเป็นข้อย่อยๆเยอะมาก
ครับผม
อันดับแรกนะครับ1วิวของภาษาไทยกับ1วิวของภาษาอังกฤษ ได้รายได้ไม่เท่ากัน
ภาษาอังกฤษดีกว่า
เอาแน่นอนภาษาอังกฤษเป็นภาษาทั้งโลกอะ
เฮ้ยอย่างนี้เราทำคลิปภาษาอังกฤษก็ได้ดิก็น่าจะดีกว่า
ได้รายได้สูงกว่าถูกต้อง
เออท่านผู้ชมก็ฝึกพูดภาษาอังกฤษหรือไม่ต้องพูดภาษาอังกฤษก็ได้ทำซับไตเติลภาษาอังกฤษ แล้วไม่ต้องพูด
แค่มีซับไตเติลรายได้ก็เพิ่มขึ้นแล้ว
เอ้าเหรอ
ใช่ฮะ
อ๋อ เอ้ยน่าสนใจน่าสนใจ
เพราะอะไร รายได้มันมาจากโฆษณา
ครับ
ใช่ไหมฮะ
อืม
ถามว่าถ้าเราทำคลิปเป็นภาษาไทยโฆษณาที่จะมาลงในคลิปเราเนี่ยต้องเป็นโฆษณาภาษาไทยเท่านั้น ซึ่งมันก็จะเกิดจากผู้ลงโฆษณาในเมืองไทยเท่านั้น
ครับ ครับ
อันนี้แคบลงแล้วเห็นไหม
เออใช่ใช่
แต่ถ้าคุณทำคลิปเป็นภาษาอังกฤษ
อืม
ทุกคนที่ลงโฆษณาใน YouTube ทั้งโลกสามารถโฆษณาในเว็บคุณได้แค่นี้ลูกค้าก็เยอะกว่าแล้ว
อืม
ถูกไหมฮะ
เก่งภาษาอังกฤษ
โอกาสในการโฆษณามีมากกว่า
ครับผม
แล้วคลิปก็ดูได้ทั้งโลกคนดูได้เยอะกว่ามีโอกาสในการสร้างวิวมากกว่าเพราะฉะนั้นรายได้สูงกว่า
อืม อ่านี่เป็นอีก
สูงกว่าแค่ไหนผมพูดเลย10 เท่า นะเพราะฉะนั้นแค่วิธีการทำก็แตกต่างกันละรายได้
อืมอืม
เพราะฉะนั้น1 ล้านวิวของแต่ละคนไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากัน
ใช่
นะ
มันมีองค์ประกอบอื่นอีกครับ
อ๋อมันไม่ได้ว่าได้แบบ1 ล้านวิวจะได้1,000 บาท100 บาท10,000 บาท
1 ล้านวิวนี้มีคนไลค์กี่คน
engagement
ความยาวคลิปเท่าไหร่ลงโฆษณาได้กี่รอบ1 ล้านวิวเหมือนกันแต่คลิป3นาทีกับคลิป10นาทีคลิป10นาทีได้รายได้เยอะกว่าเพราะว่าคลิป10นาทีสามารถฉายโฆษณาได้3รอบ
อืม
แต่คลิป 3นาทีอาจจะฉายโฆษณาได้แค่รอบเดียว
อืม อ๋อ
เห็นไหม
อืมแล้วแต่
รายได้ต่างกันแล้วเห็นไหม
อืม
เสร็จแล้วคลิปนั้นมีประโยชน์ต่อผู้คนแค่ไหนยอดไลค์เยอะไหม
อืม
ยอด dislike เยอะไหมถ้ายอด dislike เยอะลงโฆษณาไม่ลง รายได้ตก
อืม อืมใช่มี
คอมเมนต์เยอะไหมบางคนไม่เปิดคอมเมนต์กลัวโดนด่า
อืมแล้วผมนี่โดนประจำผมโดนด่าประจ
มีเยอะมากเป็นยูทูบเบอร์มียูทูบเบอร์มากที่ทนกับเสียงคอมเมนต์ไม่ได้เพราะว่าจะเจอเกรียนคีย์บอร์ดเข้ามาแบบว่าอย่างผมเนี่ยเจอวันแรกเลยนะโพสต์คลิปนะ อะไรของคุณ อ้วน
ำฮะ
เรียกเรา
บูลลี่เราขนาดนี้เลยเหรอ
ไอ้อ้วนอะไรเงี้ย
โอ้
ใช่ไหมฮะ
อ่า
ผมก็แบบว่าเฮ้ยปิดคอมเมนต์เลยไม่อยากเจอ
ครับ
กลายเป็นว่าปิดคอมเมนต์เนี่ยรายได้ไม่เหลือเลยหาย
อ๋อเหรอเกี่ยวด้วย
โฆษณาไม่ลงเลย
อืมต้อง <coughs> ยอมรับคอมเมนต์ด้วย
บางคนทำ1 ล้านวิว ได้แค่ไม่กี่พันบาท
อืม
บางคนทำ1 ล้านวิวได้หลายหมื่นบาท
อื
ไม่เหมือนกัน
ม แล้วแต่นะครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นต้องคำนึงถึงสิ่งเหล่านี้ด้วยว่าถ้าคุณอยากได้รายได้เยอะ
อืม ครับ
คุณต้องดูว่าคลิปคุณเนี่ยมันเอื้ออะไร
อืม
นะความยาวมันเอื้อกับการลงโฆษณาหลายๆรอบไหม
ครับอืม
ใช่ไหมฮะคลิปสั้นคลิปยาวต่างกัน
ครับ
นะมีผลไม่เหมือนกันนะไม่ใช่ว่าต้องยาวเสมอไปนะคลิปยาวน่าเบื่อคนไม่อยากดู
อ้าวเหรอ อืมใช่ใช่
คลิปสั้นจบเร็วโอกาสรอดมีสูงคนพอใจมีสูง
<laughs> ครับ
โฆษณา1อันได้แน่ๆบางทีคลิปสั้นก็ได้เปรียบกว่าก็มี
อืม เพราะว่าละคือได้ความถี่
จะทำคลิปยาวก็ต้องแน่จริง
อ่าต้องเอาให้อยู่
คลิปคุณต้องดึงคนอยู่ให้ได้คลิปยาวถ้าคนดูเฉลี่ยมันจะมีค่าเฉลี่ยละเอียดมาก
อืม
ถ้าคนดูไปแค่3นาทีแล้วออก3นาทีแล้วออก
อืม
คลิปนั้นก็ไม่มีอนาคต
อ๋อต้องแปลว่าสำคัญที่สุดอย่างหนึ่งก็คือคอนเทนต์
ถูก
คอนเทนต์คือ king คือทุกอย่างของตัวการได้เงิน
คลิปดีก็ได้รายได้เยอะ
อืม
เนื้อหาดีสนุก
ต้องสนุกด้วย
สนุกคนแชร์เยอะอะไรเงี้ยมันสอดคล้องกันหมด
อืมต้องสร้างรายได้เนี่ยการสร้างรายได้ตรงเนี้ยก็คือย้อนกลับมาในเรื่องของคอนเทนต์
ชื่อคลิป
ชื่อ
แฮชแท็ก keyword ตรงไหม
อ่า ปกปกปก
ปกเป็นไงดึงดูดไหม
อ่าใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ นะแล้วที่เหลือมันจะ support กันหมดเลย
อื
นะฮะ
มครับ
ทีนี้รายได้มันก็ขึ้นอยู่กับสิ่งเหล่านี้ละมันไม่แน่ไม่นอน
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ฉะนั้นถามว่าทำคลิปหนึ่งคลิปมันไม่จบแค่นั้นมันต้องมีความสมบูรณ์จากตรงนั้นทั้งหมดด้วย
มันต้องคือหลังจากที่ทำคลิปเสร็จแล้วต้องดูว่าโพสต์ยังไงตั้งชื่อโพสต์อะไรยังไงแล้วก็อาจจะ
ใช่
boost post ด้วยก็ช่วยให้คนเห็นเยอะขึ้น
ใช่ แล้วแต่เสร็จแล้วต้องพัฒนาด้วย
นิดนึง พัฒนาไงครับพี่
พัฒนาก็คือถ้าคลิปนี้ไม่ประสบความสำเร็จ
ครับ
คุณต้องไปดูคุณต้องหาให้เจอ
อืม
ใน YouTube เนี่ยจะมี Analytics
Analytics เหรอ
มา
ไปดู Analytics กันนะ Analytics
Analytics ใน YouTube
Channel Analytics
นี่ครับ Channel Analytics
ครับผม ครับมัน
เข้ามาในเนี้ยจะละเอียดมากนะครับ
ครับ
คุณสามารถดูได้หลายแง่มุมมากเช่น Reach
อืม
การเข้าถึงนะฮะแต่ละคลิปคุณสามารถดูลงไปย่อยๆใน
อืม
engagement แต่ละคลิปได้นะครับว่าแต่ละคลิปนี่ฮะแต่ละคลิป
ครับ
จะมีคนดูหรือคนพึงพอใจกับมันมากน้อยแค่ไหน
ครับ
แล้วคุณสามารถมาวิเคราะห์ได้ว่า
อ๋อ
สิ่งที่คุณทำไปมันโดนใจคนหรือยัง
อืม
มันได้ผลดีหรือยังมันสร้างรายได้ให้คุณเยอะไหม
อืม ครับ
ถ้ามันไม่ได้คุณต้องหาให้เจอว่ามันขาดอะไรตรงไหนแล้วปรับปรุงเข้าไปในคลิปนี่แหละคือคำว่าพัฒนา
ครับ ใช่ก็คือต้องมานั่งเขาเรียกว่าตั้งมานั่งดูว่าหรือแม้กระทั่งเวลาโพสต์เวลาในการโพสต์
มีผลหมด
ใช่ไหมเพราะกลุ่มเป้าหมาย
คุณไปโพสต์คลิปตอนตี 4ก็ไม่มีคนดู โดนคลิปอื่นทับถมไปพอเวลา 10 โมงเช้าเขาบอกโพสต์คลิปตี 4แล้วไงเดี๋ยวคนก็มาเจอคลิปนี้อยู่ดีไม่จริงครับตี 4มันอาจจะไปอยู่ใน
เออ อ้าวเหรอ
category หนึ่งแล้วพอมีคนโพสต์คลิปแบบเดียวกันมันก็ทับถมซ้อนลงไปข้างล่าง
อืม
10 โมงเช้าแทนที่คนนั้นจะมาเห็นคลิปคุณ
ครับ
เขาโดนเลื่อนลงไปข้างล่างเขาไม่เห็นโอกาสหาย
เพราะฉะนั้นเราต้องดูในไม่ว่าจะเป็น Facebook เองหรือใน YouTube เอง
ดูใน Analytics เนี่ยเห็นว่า
จะดูใน Analytics ได้เลย
คนเข้ามาดูช่องคุณเวลาไหนมากที่สุด
วันไหนเวลาไหน
บ่าย 2:55คุณโพสต์คลิปบ่าย 2:55
อ๋อ55มันไม่ให้โพสต์ไงมันต้องให้50
มันต้องเป็นเลข 15บ่าย 2:45บ่าย 2:45
เลขกลมๆอะไรประมาณก็คือโพสต์ก่อนที่คนที่มาดูเราประจำเนี่ยไปไม่ว่าจะเป็นโพสต์จริงๆไม่ใช่เฉพาะวิดีโอนะตัวโพสต์ปกติของ
ใช่
Facebook เอง
ใช่
หรือคอนเทนต์อะไรเองเนี่ยเราก็ต้องมาทำการบ้านแล้วดูว่าและดู feedback ทุกครั้งว่าคนส่วนใหญ่เอ้ยโพสต์เวลานี้คนดูเยอะไหม
ใช่
เยอะแล้วส่วนใหญ่ด่าหรือชม
นี่
ถ้าชมหรือด่าเนี่ยบางที Facebook มันไม่รู้แต่เรารู้
<coughs> ใช่
เรา บางทีเราก็ต้อง
คนดูเป็นยังไงคนดูเป็นชายหรือหญิงคนดูเป็นคนกลุ่มไหนแยกแยะได้หมดเลยนะ
อืม
ฮะ
ครับ
ดูแล้วชอบหรือไม่ชอบเฉลี่ยดูกี่นาทีแล้วออก
อื
เห็นหมดเลย
ใช่
คุณสามารถลงลึกได้แล้วว่าคลิปคุณเนี่ยมันน่าเบื่อหลังจากพูดไปแล้ว2 นาที
อื
แสดงว่าคุณไม่มีอะไรติดตามเลย
ม
คุณต้องมาแก้เรื่องอะไร
ครับ
แก้เรื่องเนื้อหาละ
อืม
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แสดงว่าคุณนั่งพูดอย่างเดียวมาตั้งแต่ต้นจน2 นาทีจนเห็นหน้าคุณมาตลอด คุณสลับไหม
น่าเบื่ออืม
สลับไหมปูเพลงเอา pack shot มาลงสร้างความตื่นเต้น
อืม อืม
เปลี่ยนไปเรื่องอื่นไหมเปลี่ยนมุมกล้องบ้างไหม
อืม
ลองทำดูจนกว่าจะเจอจุดที่มันใช่
ซึ่งบางครั้งไอ้จุดที่ใช่อ่ะมันเป็นจุดที่เราไม่ได้ตั้งใจพี่หลามกำลังทำอะไรให้ดูครับเนี่ย
ผมกำลังเปิดคลิปหนึ่งที่ผมไม่ได้ตั้งใจทำเลย แต่มันได้ผลเกินคาด
อืม
นี่คือคลิปที่มียอดวิวเยอะที่สุดในชีวิตผม ตอนนี้ไม่รู้กี่ล้านแล้ว ตอนนี้ 2.4 ล้าน
2 ล้าน อืม2.4 ล้านใน
engagement 4 ล้าน ยอดวิว2 ล้านกว่า
อื มในระยะเวลาเท่าไหร่เนี่ย
ปีหนึ่งครับปีกว่าๆ 11 เดือน
อ๋อปีหนึ่ง
ปีหนึ่ง
ครับผม
เป็นคลิปที่ผมไม่ได้ตั้งใจทำเลย ผมนั่งรอเวลาจะไปถ่ายทำ
อืม
แล้วผมก็สั่งซื้อเครื่องซักผ้าอันหนึ่งมาราคาถูกๆ เอาไว้จะซักถุงเท้า
ครับเออเออเออดี
เครื่องซักผ้าตาเป็ด
อืม
แล้วผมก็เลยชวนตากล้องว่าเนี่ยเรามาทำคลิปถ่ายประชดชีวิตกันเล่นๆไหม
ว่างๆเออรอ
เป็นคลิปที่แบบว่าไม่มีความจริงอยู่ในนั้นเลยอะ
ไม่ต้องสนใจอะไรเออ
แบบ เป็นพูดมั่วสุดเลอะเทอะสุดอะ
อ่า
ยอดวิว2 ล้านกว่า
<laughs> เนี่ยแหละ
ตั้งใจทำมากๆเลยนะ ได้20,000
เออ นั่นแหละ
คลิปนี้คลิปเดียวสร้างรายได้เท่าไหร่รู้ไหม
เท่าไหร่พี่
สร้างรายได้ทั้งหมด 400 เหรียญแล้วครับ
400 เหรียญเป็นหมื่นแล้วดิ
เป็นหมื่นครับคลิปนี้ได้เงินจาก Facebook Facebook ต้องส่งจดหมายส่งเมลมาบอกเลยว่า คุณยังไม่ได้เปิดบัญชีรับรายได้เลยนะ
อ๋อ
คุณมีรายได้จากคลิปนี้ 454 เหรียญแล้วคุณควรจะอะไรเงี้ย
โอ้ โอ
คุณยังไม่ได้รับเงินเลย
้
เราอยากจะโอนเงินให้คุณใจจะขาดแต่เราไม่รู้จะโอนไปไหน
อืมเออนะเนี่ยนี่คือบางทีสิ่งที่มันปังเรียกอย่างที่มันปังมันมาจากอะไรก็ไม่รู้เนาะ
ใช่
มันไม่มีสูตรตายตัวนะ
ปังนี่มีสองปังนะ
ยังไงครับ
มีปังแบบดีกับปังปี้นาฏ
ปังปุริเย่
<laughs> ปังปุริเย่กับปังปี้นาฏ
เออแต่ปังปินาศบางทีก็ได้ตังค์นะ แต่ก็เสียไม่คุ้มกันหรอกจริงๆทำอะไรที่มันถูกต้องแล้วก็ดีต่อผมยังเชื่อว่าสามัญสำนึกทางด้านสังคม
ใช่ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ย
ต้องรับผิดชอบสังคมด้วย
คนที่ ทำช่อง
ครับ
แล้วไม่เจริญเติบโต
ครับ
แสดงว่าคุณไม่ได้มานั่งดูว่าคุณผิดพลาดตรงไหน หรือคุณขาดอะไร
อ่า
มานั่งดู Analytics อย่างนี้ครับ
อืม ครับ
แล้วก็หาจุดอ่อนของตัวเองให้เจอที่ผมพูดมานานแล้ว การจะเป็น Creator หรือเป็นครีเอทีฟที่ดี
อืม
คุณต้องมีจิตใจเป็นกลางก่อน อันดับแรกคือละทิ้งตัวตน
อืม
เอาตัวตนออกไป เอาความเห็นแก่ตัวออกไป
อืม
แล้ววิจารณ์ตัวเองให้ได้
อืม
บอกเนี่ยอ้วนไปนะ ต้องลดความนี่ผมชี้หน้าตัวเองอยู่ เนี่ยอ้วนไปนะ ลดความอ้วนนะทำหน้าให้แหลมกว่านี้ แล้วเวลาพูดยิ้มกว่านี้
อ่า
เป็นมิตรมากกว่านี้หน่อย คนดูเขาจะได้ชื่นใจ
อ๋อ
รู้จักติตัวเองแบบนี้ ไม่ใช่แบบ เราเป็นของตัวเราเราดีอยู่แล้วเราจะเป็นอย่างเงี้ยเราจะไม่ทำอย่างอื่นเพื่อใครอ่ะ
ครับ
หลังจากก็กินเหงื่อตัวเองแล้วกันไม่ต้องกินเงินคนอื่นอ่ะ
อ่า ใช่
ถูกไหม
อ่าก็ต้องพัฒนาคอนเทนต์พัฒนาเนื้อหา
<coughs> มันต้องปรับเปลี่ยนตัวเอง
ใช่นะครับเนี่ยคือการสร้างรายได้บางทีเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันเกิดจากคอนเทนต์เป็นส่วนใหญ่
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็แต่ว่าการจะเจริญเติบโตขึ้นมาเพื่อจะให้มีรายได้ได้ต้องอาศัยความอดทน
ใช่ครับ
และต้องลองต้องสนุกผมว่าต้องลองต้องสนุก เนี่ยอย่างพี่หลามเนี่ยลองไอ้เครื่องซักผ้าเลยที่ว่าเนี่ย
เนี่ยอาจจะเจอไง
มัน เออ
สุดท้ายผมอาจจะเป็นนักรีวิวที่ไม่ต้องมารีวิวสาระก็ได้ผมควรจะรีวิวแบบเว่อร์เวอร์ทุเรศทุเรศแล้วคนดูชอบฮาไม่เอาเนื้อหาสาระเนี่ยเดี๋ยวว่าจะไปหาเครื่องซักผ้าอีกรุ่นหนึ่งมารีวิว <laughs> นอกจากตาเป็ดแล้วเดี๋ยวเรารีวิวอะไรที่มันแบบว่า
เหรอ อ่า
พังๆอีกอะ
แต่ต้องยอมรับก่อนว่าบางทีมันก็เป็นจังหวะฟลุก จังหวะฟลุกเนี่ยมันเกิดขึ้นได้นะมัน
ถ้าทำซ้ำแล้วไม่เกิดขึ้นอีกไงแสดงว่าครั้งแรกฟลุก
เออนั่นแหละถ้านั่นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องหมั่นพัฒนาเนื้อหา <coughs> ไอ้ส่วนของเทคนิคในเรื่องว่ายอดคนดูแล้วหนึ่งเกิน1,000ตามเงื่อนไขแล้วจะได้เงินหรือเปล่าเนี่ยไอเนี้ยต้องยอมรับก่อนว่าพอผ่านตอนแรกได้เนี่ย
ครับ
เราจะดีใจมากและบางทีเราจะหลุดโฟกัส
ครับ
พอเราเหมือนเฮ้ย follow เราเกินพันละ
อืม
ตามเฮ้ยวิดีโอคนดูเกินละ
อืม
เฮ้ยเราภูมิใจเราได้ตังค์ละแต่ลืมไปว่าเฮ้ยแล้วมันต้องมีต่อหลังจากนั้นไง
อืม มันไม่จบ
เออมันไม่ใช่ว่าหุยได้สับผ่านแล้ว
คุณได้เงิน $1แรก
เออ
หลังจากนั้นความยากคือทำยังไงคุณถึงจะได้มากกว่านั้น
แล้วได้เรื่อยๆ แต่คลิปบางคลิปเนี่ยมันเป็นสินทรัพย์นะมันจะได้เงินมันสร้างเงินให้เราได้เรื่อย
อ่ะ ยิ่งทำคลิปเยอะๆนะบางคนเนี่ยทำคลิปลงไปในช่องตัวเองเนี่ยเป็นพันๆคลิป
ๆอืม
แล้วหยุด
อืม
แต่เงินไม่หยุดนะครับรายได้มันจะไหลมาคลิปเหล่านั้นยังอยู่ไง
อืม
มีคนมาเล่นเปิดดูวิวดูก็ได้โฆษณาเพิ่มเงินรายได้ก็สร้างแล้วก็รายได้ก็จะโอนกลับมาหาคุณอย่างสม่ำเสมอ
อืม อืม สินทรัพย์ไปเรื่อย
ใช่ใช่คือเงินรายได้จาก YouTube เนี่ยอาจจะไม่มาก ใช่ไหมฮะแต่ทำให้มากก็ทำได้นะ
ๆครับ ทำไงครับ
ก็ทำเยอะๆไง
อ๋อ
<laughs> นะเสร็จแล้ว <coughs> พอถึงเวลาเนี่ยมันเป็นรายได้ที่สม่ำเสมอมันจะช่วยคุณได้
ใช่ครับ
นะฮะช่วงที่แบบคุณไม่ได้ทำอะไรมันก็ยังมีรายได้กลับมา
อืม ถูกครับอืมอืม
นะฮะส่วนงานจ้างข้างนอกอะไรเงี้ยก็ต้องเป็นส่วนเสริมกันไป
ใช่บางทีเนี่ยอย่างที่บอกว่ารายได้ทางอ้อม
ครับ
ก็คือคนเห็นว่าเราถนัดด้านนี้เก่งด้านนี้เขาก็ชวนให้เราไปทำงานด้านนู้นหรือรีวิวอะไรเงี้ย
ครับ ใช่
ก็เป็นส่วนเสริม
ฮะ
ลองไปหา way ของตัวเองดูนะครับ
ยังไม่ได้พูดเลยนะว่าเทคนิคทำยังไงถึงจะได้ช่องเจริญเติบโตเดี๋ยวขอเป็นตอนหนึ่งได้ไหมเดี๋ยวขอแทรกตอน47นะ
ฮะ ได้ครับ ได้ครับ
47วางอะไรไว้ไม่รู้อะ
ครับ
เดี๋ยวขอแทรกเป็นตอนต่อเลย
ให้เติบโต
นะฮะเนื่องจากวันนี้หมดเวลาแล้วครับเดี๋ยว
โอเค
47ตอนหน้า จะสอนว่าทำยังไงถึงจะเติบโตได้
ครับ
จากทั้งหมดที่เราเล่ามาทั้งหมดเนี้ยเดี๋ยวพูดต่ออีกนิดหนึ่ง
ครับ ได้ครับผม
งั้นวันนี้ช่วงนี้ไปดูสกู๊ปท้ายรายการกันครับแค่คลิกชีวิตก็ง่ายเชิญครับ
หลายๆ คนมีธุรกิจไม่ว่าจะเป็นการขายของเปิดร้านอาหารหรือรับจ้างต่างๆ มีชื่อร้านแต่ไม่มีโลโก้ จะจ้างคนอื่นทำก็นึกเสียดายเงิน ซึ่งการมีโลโก้ที่สมบูรณ์แบบ มักมีบทบาทสำคัญในการสร้างแบรนด์และเอกลักษณ์ทางธุรกิจ โดยโลโก้เป็นสิ่งแรกๆ ที่ผู้ใช้สังเกตเห็นก่อนอย่างอื่น อย่างไรก็ตามการสร้างโลโก้ไม่ใช่ขั้นตอนง่ายๆ และแตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับการแก้ไขภาพ วันนี้ทีมงานแค่คลิกชีวิตก็ง่าย จึงมีวิธีแนะนำในการสร้างโลโก้ด้วยวิธีง่ายๆมาฝากกัน Shopify Shopify มีบริการที่เรียกว่า Shopify Hatchful สำหรับการสร้างโลโก้ที่ออกแบบมาสำหรับการใช้งานบนโทรศัพท์สมาร์ทโฟน อย่างไรก็ตามผู้ใช้ยังสามารถใช้บริการบนแพลตฟอร์มเดสก์ท็อปได้ คุณสามารถสร้างโลโก้ที่ไม่ซ้ำใครได้ในเวลาเพียงไม่กี่วินาทีทำให้การสร้างโลโก้เป็นเรื่องง่ายและสนุก นอกจากนี้ผู้ใช้ยังสามารถเพิ่มองค์ประกอบโลโก้ต่างๆ เช่นข้อความหรือไอคอนลงในโลโก้ได้ด้วย Ucraft Logo Maker คุณสามารถใช้ Ucraft Logo Maker เพื่อสร้างโลโก้ธุรกิจ เป็นเครื่องมือบนเว็บที่ให้ผู้ใช้เพียงลากวาง โดยสิ่งที่น่าสนใจยิ่งขึ้น คือไอคอนและรูปแบบข้อความที่หลากหลาย อย่างไรก็ตามในการดาวน์โหลดโลโก้ที่มีคุณภาพสูงขึ้น หรือรับไฟล์โลโก้ที่กำหนดเอง คุณจะต้องสร้างบัญชีและสมัครแพ็กเกจพรีเมียมเพิ่มด้วย Canva Logo Maker หากคุณไม่มีความรู้ในการสร้างโลโก้เลย Canva อาจเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับคุณ ด้วย Canva คุณสามารถสร้างภาพที่ดึงดูดสายตาสำหรับโฆษณา Facebook อินโฟกราฟิก และอื่นๆ ได้อย่างง่าย คุณจะได้รับคุณสมบัติในการสร้างที่จำกัด หากคุณยังใช้บัญชีฟรี แต่หากต้องการเพิ่มความหลากหลายในการสร้างจะต้องเสียเงินเพื่อสมัครแพ็กเกจเพิ่ม Design Hill Design Hill Logo Maker เป็นอีกหนึ่งเว็บไซต์สร้างโลโก้ที่ดีที่สุดและฟรี ที่คุณสามารถใช้ได้ในขณะนี้ด้วย ด้วย Design Hill คุณสามารถออกแบบโลโก้ของคุณได้ภายในเวลาไม่ถึง 5 นาที หากคุณใช้แนวคิดโลโก้ประเภทต่างๆ คุณสามารถเริ่มต้นด้วยเทมเพลตที่สร้างไว้ล่วงหน้า อย่างไรก็ตามราคาในการบันทึกโลโก้ที่คุณสร้างขึ้นนั้นค่อนข้างสูงมาก Place It เว็บไซต์นี้ช่วยคุณสร้างโลโก้ที่ไม่เหมือนใครได้ในไม่กี่คลิก หน้าตาเว็บไซต์ดูสะอาดตา ใช้งานง่ายและจัดระเบียบได้ดี Place It นำเสนอเทมเพลตโลโก้ระดับมืออาชีพหลายพันรายการมาให้ผู้ใช้อย่างคุณได้เลือกเพื่อสร้างโลโก้ได้ง่ายขึ้น ทั้งหมดนี้เป็นเพียงตัวอย่างในการสร้างโลโก้ด้วยวิธีง่ายๆ จาก 5 เว็บไซต์ที่นำมาฝากคุณผู้ชมกัน เพียงเท่านี้สินค้าบริษัทหรือร้านค้าของคุณผู้ชม ก็จะมีโลโก้เป็นแบรนด์ของตนเองแล้วนำมาสู่ความเชื่อมั่นให้กับลูกค้า ต่อยอดไปสู่ความสำเร็จในอนาคต ดีไม่ดีแบรนด์ของคุณอาจโกอินเตอร์ดังในระดับโลกก็เป็นได้
หมดเวลาลงแล้วครับสำหรับรายการ Creator เป็นได้ง่ายจัง
Creator เป็นได้ง่ายจัง
รายการนี้ผลิตโดยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษานะครับอยู่ที่ถนนศรีอยุธยาเขตราชเทวีกรุงเทพ 10400 เรามีเว็บไซต์ www.etvthai.tv นะครับให้คุณผู้ชมเข้าไปดูคลิปย้อนหลังรายการได้แล้วก็มี Facebook Page ครับให้เข้าไปติชมแนะนำรายการได้นะครับที่ ETV Channel นะครับแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าเข้มข้นมากๆเลยกับเรื่องของการสร้างช่องให้เติบโตเพื่อให้มีรายได้เป็นได้ดังฝันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ Creator เป็นได้ง่ายจังตอนต่อไปตอนที่ 47 พี่หลามจะมาเผยเคล็ดลับที่ทำให้เพจโตทำให้ YouTube Channel ก้าวกระโดดไปชมกันนะครับว่าทำยังไง
อะไรก็ได้ครับคุณถ่ายวิดีโอคุณนั่งนิ่งๆยืนทำหน้าเฉยๆสัก30วินาทีหรือ2นาที
ครับ
แล้วคุณก็โพสต์ลงไปเลยใน YouTube เลยก็ได้
ใช่
เพราะคุณเปิดช่องมาแล้วนี่คุณมีช่องแล้วคุณแปะวิดีโอคุณชิ้นแรกลงไปเลย
ครับ ครับ
เพื่ออะไรเพื่อให้มันจบคำว่าอันแรกที่มันยาก เราตัดปัญหานี้ก่อนเลย
อืม อ๋อตัดอันแรกก่อน
ตัดปุ๊บพอตัดปัญหาอันแรกเสร็จปุ๊บเราตัดปัญหาต่อมาครับ
ครับ คือ
อันที่2อันที่3จะทำอะไรดีไม่ต้องคิดอีกเหมือนกัน
อ๋อ อืมจริง
ทำไปเรื่อยๆคุณภาพไม่ใช่สิ่งสำคัญ
ทำไปเรื่อยๆอืม
สิ่งสำคัญคืออะไรรู้ไหมฮะ
คืออะไรครับพี่
ปริมาณ
ฮะเฮ้ยมันขัดแย้งกับบางคนก็บอกว่าต้องคุณภาพด้วยและปริมาณ
ไปเรียนที่อื่นมาเขาอาจจะบอกว่าอุ้ยคุณ
อ่าประมาณนั้น
ไม่ต้องทำคลิปเยอะแต่ขอให้คลิปแต่ละคลิปเนี่ยมันดีๆอะไรเงี้ยไม่จริงไม่จริงผมพูดเลยครับอันนี้ผมผ่านประสบการณ์มาด้วยตัวเองผมกล้ารับประกันเลยว่าปริมาณสำคัญที่สุดเพราะอะไรรู้ไหม
เจ๋งๆดีๆ อ่าอ่า ครับ อืมทำไมครับพี่
วันนี้ช่วงแค่คลิกชีวิตก็ง่าย จะมาแนะนำแอปแปลภาษาถ่ายรูปฟรีบนระบบ iOS และระบบ Android ที่จะช่วยให้ทุกคนแปลภาษาได้ง่ายๆ มีติดเครื่องเอาไว้ได้ใช้งานอย่างแน่นอน Google มาเริ่มกันที่แอปแปลภาษาถ่ายรูปในเครือของ Google ที่ต้องบอกว่าในเครือ ก็เพราะว่าทาง Google นั้นทำออกมาให้ใช้งานอยู่หลายแอป แต่โดยรวมแล้วฟีเจอร์ก็คล้ายๆกัน และยังมีการทำงานที่เหมือนจะเป็นตัวเดียวกันในบางแอปด้วย ซึ่งบางแอปของ Google นั้นจะมีติดเครื่องมาให้เลย อย่างเช่นพวกโทรศัพท์ของ Android ที่มีแอป Google ติดเครื่องมาให้เลย แต่ถ้าใครไม่มีก็โหลดเพิ่มได้ฟรีๆ ไม่ต้องเสียเงินจ่ายอะไรทั้งสิ้น